โดนครับ โดนครับ น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับตัวนี้ กัดชายตะลิ่งเลย เตะแก้คันนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวซูม ปลาช่อนนะครับ บากนิดนึงนะครับ โอ้ ใสสวยทีเดียวเลยครับ กัดเตะสีน้ำเงินนะนะครับผม ตัวนี้นี่ครับ กัดปลาช่อนนะครับผม เต็มเต็มตะขอเลยครับ กัดปุ๊บโดนเลย เดี๋ยวปลาขึ้นก่อนครับ โอ้โหไซโล เฮ้ย หลุดครับ หลุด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 เฮ้ย ปลาหลุด
ฮะ
หลุด
โอ้โห ไม่เห็นตัวปลาเลย
โอ้ยเละเละ ปลาหลุดครับ เหมือนจะซวยจริงๆครับตอนนี้
ปลาต้องเกิดแล้ว
ที่มันชันนะครับ มันค่อนข้างลำบากนะครับ เอาปลาขึ้นยาก แล้วก็ชายตลิ่งเนี่ยค่อนข้างรกนะครับ กัดเตะแก้คันครับ กะว่าจะยกขึ้นเลยสะบัดปากฉีกนะครับ หลุด ก็เนี่ยครับ มันเป็นค่อนข้างรกมาก นะครับ แล้วก็ยืนลำบากนะครับผม พลาดเลยครับ <laughs> ปลาช่อนนะครับผม สุดยอดมากกับเตะแก้คันนะครับผม เก้าเซน ตัวนี้เก้าเซนครับ
ตัวปลาเลย เฮ้ย
เฮ้ย ไม่อยู่ ตัวนี้ไม่อยู่
กัดเลยขนาดนั้น
<laughs> กัดยังไงวะ
แม่งกัดเตะอย่างเดียวเลยอะ
ที่เดียวกับตัวเมื่อกี้เลย
ตัวเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเดิมหรอก โอ้ยอยู่ครับตรงนี้ ชะโดหรือเปล่า
โดป๊อก
ฮะ
โดป๊อกมั่ง
เอ้าอย่าบอกว่าหลุดอะ <laughs> หลุดได้อยู่วะ
ขึ้นที่หนึ่งโดขึ้นน้ำ
ฮะ หลุดไปแล้วเอ้ยอยู่ โอ้ชะโดป๊อกครับ โอ้ที่เดียวกับอ่าปลาช่อนตัวเมื่อกี้ที่หลุดไปนะครับผม ทีนี้เป็นชะโดป๊อกครับ โอ้
ถามนะขี้เกียจเดินไป
ฮะ ไม่ต้องถ่ายแล้ว เดี๋ยวหาที่ก่อน ชะโดเล็กนะครับตัวนี้ เมื่อกี้โดนปลาช่อนนะครับหลุดไปตัวหนึ่งละ ดิ้นหลุดไปนะครับโอ้โหพันมาเป็น อย่างนี้เลยครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะปล่อยที่หลังนะครับ จะไปปล่อยอีกที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะไปใส่ตู้ไว้ครับ นี่ครับ กับชะโดนะครับกัดเตะแก้คัน สุดยอดมากเสียดายปลาช่อนครับเมื่อกี้นี้ สุดยอดครับ <laughs> พูดอะไรไม่ออก <laughs> ก็เดี๋ยวจะปล่อยชะโดนะครับตัวเมื่อสักครู่ ไม่เอาไปเลี้ยงละ ปล่อยเลยดีกว่าขี้เกียจเอากลับบ้านครับ <laughs> นี่ครับ ชะโดนะครับ ตัวมันเล็กไป ตัวใหญ่ๆมานะ โอเคสุดยอดมากครับ